ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Tangto Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ Tangto Channel จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Home Sweet Home ที่โดนตัดฉากนางรำออกครับผม อย่างที่เราทราบกันนะครับ ว่ากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้มีคำสั่งนะฮะ ให้ถอดฉาก การแสดงรำนะครับและก็ฉากนางรำออกจากเกม Home Sweet Home นะครับ คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าคือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ไม่ได้มีการที่จะ เอาความเห็นใครมาใส่อะไรอย่างนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคือเกม Home Sweet Home ถ้าใครเคยเล่นมานะครับ จะเป็นเกมที่ เป็นเกมแนวผีนั่นแหละครับพูดภาษาชาวบ้านเป็นเกมแนวผีนะครับ แล้วก็ มีความสยองขวัญแบบไทยๆมากพอสมควรนะครับ คือผมคงไม่ได้ไปเล่าในเรื่องของ Home Sweet Home อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ที่ผมจะบอกก็คือ การที่กระทรวงวัฒนธรรมออกมาทำแบบนี้นะครับ ผม รู้สึกได้ชัดเจนว่าคือสิ่งนี้กระทรวงวัฒนธรรมไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง นะครับ มันเป็น ไม่รู้สิคือสิ่งที่ทำนี่คือมันผมว่ามันไม่เข้าท่าเป็นอย่างมากนะครับ คือถ้าคุณผู้ชมลองย้อนไปดูเกมของฝรั่งก็ดี หรือเกมญี่ปุ่น เกมเกาหลี เกมจีนก็ดีนะครับ ที่เป็นเกมแนวสยองขวัญเหมือนกันนี่แหละครับ ยิ่งญี่ปุ่นนี่ยิ่งชัดเลยครับ หรือยิ่งทางฝรั่งนี่ยิ่งชัดเลยครับเขาจะมีการเอาวัฒนธรรมของเขาเองมาใส่เพื่อเผยแพร่ออกมาผ่านทางเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสยองขวัญแฟนตาซี แนวชีวิตจริง หรือแบบ เกมแนวไหนก็แล้วแต่เขาจะมีการสอดแทรกวัฒนธรรมอยู่ในหลาย ๆ เกมนะครับ แต่ถ้าเป็นโซนบ้านเรานี่คือเกมญี่ปุ่นแต่คือจะสัมพันธ์กันกับเรื่องสยองขวัญและคือถ้าเราเคยเล่นเกมสยองขวัญญี่ปุ่นนะครับ หลาย ๆ เกมที่ทำมาอย่าง Fatal Frame ใช่ไหมถ้าใครเคยเล่นครับเกมนี้เก่าหน่อย ที่มีเกมถ่ายภาพแล้วก็จะเป็นแบบฉากยุคสมัยเอโดะอย่างนั้นนะครับหรือในหลาย ๆ เกมที่ มีการเอาผีเอาวัฒนธรรมญี่ปุ่นมาใส่ นะครับ ทั้ง โอเคเกชาบ้างเอ่ยนะครับ ละครคาบุกิบ้างเอ่ยนะครับ หรือหน้ากากต่างๆ หรือแม้กระทั่งสถานที่ต่างๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ญี่ปุ่นก็ทำครับ และไม่เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมผ่านเกมได้ชัดเจนมาก แต่นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยทำอยู่ประเทศไทยทำอะไรครับ ตัดฉากนำรำออก เพราะว่าเกรงว่าคนจะกลัวการรำมันไม่ใช่ครับ คือบอกเลยว่ามันไม่สมเหตุสมผลแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่มันต้องตัดออกนะครับ คือผมว่าการที่ เอาการแสดงรำต่างๆ ประเภทต่างๆ มาใส่ไว้ในเกมผมว่านี่แหละคือการสอนรำที่ มันเป็นช่องทางหนึ่งที่เด็กสมัยนี้จะรับรู้และสามารถเข้าใจได้ง่ายกว่าการที่เราไปสอนตามตำราที่มีอยู่แบบโบราณอะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะสมัยนี้คือมันโลกยุค 2020 แล้วผมเองก็เป็นครูคนหนึ่งนะครับ เป็นครูที่สอนนักเรียน แล้วคือสอนวิชาที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ด้วย นะครับ คือมันก็เห็นข่าวที่ออกมาแล้วคือมันก็ทนไม่ได้นะครับ ว่า เหตุผล ที่กระทรวงวัฒนธรรมออกมาพูดแบบนี้ต้องการอะไร นะครับคือรู้แหละครับว่าต้องการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแต่คือคุณอนุรักษ์แล้วคุณไม่เผยแพร่หรอ ใช่ไหมครับคุณไม่เผยแพร่คุณไม่ประชาสัมพันธ์ออกไปหรอว่าการรำคุณมีหลายแบบนะ และยิ่งใน Home Sweet Home อ่ะคือ นางรำการรำกระบวนการทั้งหมดที่เป็นเกี่ยวกับการรำไทยในยุคนั้นนะคือมันชัดมาก นะครับถ้าใครเล่นเกมนี้จะรู้นะครับคือผมอ่ะไม่ได้เล่นหรอกคือผมก็อาศัยดูใน YouTube ที่นัก cast เกมเขาดูไอ้นี่กันนะครับผมไม่กล้าเล่นเอง นะครับแต่คือลองเสพเนื้อหาแต่แล้วคุณจะพบว่าฉากนางรำนี่คือเป็นฉากที่สะท้อนและสอนเรื่องราววัฒนธรรมไทยในยุคสัก50 ปีหรือ100 ปีที่แล้วได้ชัดเจนมาก นะครับก็คือเรื่องของการรำแล้วก็ และยิ่งในการรำในเกมมันเป็นการรำที่แบบ ปัจจุบันนี้คือหาได้ยากแล้วผมใช้คำนี้แล้วกันนะคือมันหาได้ยากมากๆแล้ว นะครับคนที่จะรำในลักษณะนี้คือการถ่ายทอดที่มีการศิลปะไอ้ที่มีครูขนาดเนี้ย มันหายากมากครับในการที่จะมาใส่ในเกมเกมหนึ่งที่เป็นคนไทยทำด้วยนี่คือสิ่งที่น่าสนับสนุนมากกว่าน่าตัดออกนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมคงไม่ไปเล่าในเนื้อข่าวว่าในเนื้อข่าวมันมีเนื้อหาอะไรยังไงแต่นี่คือมุมมองที่ผมวิเคราะห์ด้วยตัวผมเอง ว่านี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำและนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งด้วย ผมก็ไม่รู้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมคิดอะไรแล้วการกระทำแบบนี้มันยิ่งตอกย้ำให้ภาพพจน์ของคนเล่นเกมมันแย่เข้าไปอีก มันภาพพจน์ของตัวคนสร้างเกมมันบั่นทอนกำลังใจนะครับ บริษัทที่ทำเกม Home Sweet Home มาผมเชื่อว่าตอนนี้คือกำลังใจเสียไปแล้วเยอะพอสมควร คือผมเชื่อว่าทีมงานต้องการสื่อสารผีไทยวัฒนธรรมไทยความเชื่อของไทยออกมาในรูปแบบของเกม คือเกมอาจจะไม่ได้ perfect เหมือนของฝรั่งเหมือนของญี่ปุ่นเหมือนหรือของทางอเมริกาอะไรหรอกนะครับแต่ว่าคือ สิ่งที่สะท้อนออกมามันเป็นความจริงที่เรา รับรู้อะนะครับผมใช้คำว่าเรารับรู้นะ และที่สำคัญรับรู้ได้ง่ายด้วย ผมบอกเลยว่าเกมนี้ทำดีนะ ผมย้ำเลยว่าทำดีมากๆทำดี คือถ้าไม่ติดเรื่องเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆคือผมว่าโอเคเลยแหละคือเป็นเกมที่สามารถขายได้ในระดับโลกได้เลยซ้ำอ่ะอย่าว่าแต่ระดับเอเชียเลยครับระดับโลกก็ขายได้ นะครับเพราะผมเชื่อว่าก็มีคนเล่นอยู่คือใน YouTube ลองไปเปิดดู search คำว่า Home Sweet Home นะครับจะเห็นนัก cast เกมทั่วโลกเอาไปเล่นอยู่แล้วก็มีความกลัวมากด้วย คือผมเชื่อว่าผีไทยเราอะนะครับ ผีไทยเราวัฒนธรรมเรานี่คือสิ่งที่ฝรั่งแบบหรือคนเอเชียคนต่างประเทศอะคนเอเชียคนฝรั่งคนอเมริกาคนแอฟริกาถ้า ได้ cast เกมเนี่ยคือผมเชื่อในคำเดียวก็คือเขาอึ้งกับเขาเรียกว่าคือทีมงานที่สามารถสร้างเกมได้ขนาดนี้ ผมก็เลย พออ่านข่าวไปอ่านข่าวมามันก็ไม่เข้าท่าเราที่จะไปตัดทิ้งอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากให้ลองคุยกันดีๆใหม่นะครับ กรรมาธิการ e-sport ที่แต่งตั้งเข้าไว้ในสภาครับลองคุยกันดูนะครับลอง ใช้ช่องทางที่ท่านมีนะครับ ผมใช้ว่าช่องทางที่ท่านมีเนาะในการที่จะเสนอเรื่องนี้กลับเข้าไปแล้วคือพิจารณากันใหม่ว่าเอ้ย มันควรตัดหรือเปล่าคือเกมนี้ที่จริงมันออกมาเป็นปีแล้วนะครับคือมันไม่ว่าเพิ่งมาออกตอนนี้นะหรือเพิ่งวางขายตอนนี้นะ มันวางขายมาเป็นปีนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้คุณผู้ชมรู้ นะครับและอยู่ดีจะเพิ่งมาตัดฉากนี้ออกคือเหมือนอารมณ์ว่าเขาเพิ่งมาเล่นหรือเพิ่งมาเห็นเหรออะไรอย่างนี้ นะครับคือไอ้เรื่องแบบเด็กกลัวการรำมันไม่ได้กลัวหรอกครับเด็กมันไม่กลัวเขาไม่มีคนเด็กมันไม่ได้กลัวหรอกครับ คือการรำทุกวันนี้คือผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนมีสอนหมดคือผมทำงานเป็นครูที่สอนในโรงเรียนผมรู้ไงว่ามีคนสอนรำอยู่แล้วแหละ มันมีการสอนรำอยู่แล้วครับเรื่องโรงเรียนไหนจะขาดครูจริงๆอ่ะอันนั้นว่าไปอย่างนะครับแต่คือในทุกโรงเรียนในหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการมีการสอนรำอยู่แล้ว และถ้าจะมาอ้างว่าเกมนี้ทำให้เด็กไม่กล้ารำไม่กล้าแสดงออกไม่ใช่ครับ เหตุผลแบบผมใช้คำว่าบอจี้ไม่เข้าท่ามากครับเหตุผลถ้าพูดแรงๆหน่อยก็เหตุผลเฮงซวยมากครับผมใช้คำนี้แล้วกัน นะครับเพราะนั้นก็คือคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณมาทำงานในกระทรวงวัฒนธรรมแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มัน 2020 โลกมันผสมผสานนะครับวัฒนธรรมมัน ไปไกลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกท่านลองคิดทบทวนดูใหม่นะครับ ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมันดีแล้วหรือเปล่าที่ไปตัดฉากออกแบบนั้นนะครับ และคนไทยที่อยากจะสร้างเกมขึ้นมาแนวนี้เขาจะมีกำลังใจทำหรือเปล่าผมเชื่อว่าจุดขายของนางรำ ถ้าเอาไปใส่ในเกมอีกหลายๆเกมผมเชื่อว่าขายได้ยังไงก็ขายได้ครับถ้าสื่อสารออกมาดีและเผยแพร่ออกมาแบบ ให้คนเข้าใจง่ายมันทำได้ง่ายจริงๆนะ มันไม่ได้ยากอะไรเลยถ้าจะทำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปสุดท้ายแล้ว ถ้ากรรมาธิการนะครับ e-sport ของรัฐสภาได้มาเห็นนะครับ ผมขอเสนอญัตตินี้เข้าไปเลยนะครับการตัดที่จะตัดฉากอะไรพวกนี้ทิ้งหรือมีตัวแทน ผู้ผลิตเกมหรือตัวแทนที่ cast เกมไปพูดถึงเรื่องนี้ ผมเชื่อว่ามันจะดีขึ้นได้ นะครับทางบริษัทผู้ผลิตเองคือมันต้องเริ่มจากบริษัทผู้ผลิตนั่นแหละนะครับที่จะ ไปคุยกระทรวงวัฒนธรรมให้เข้าใจสักทีหนึ่งนะครับ คือส่วนตัวกระทรวง จะไม่เข้าใจ หรือเข้าใจอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ นะครับผมไม่แค่คนนอกแต่แค่ผมจะบอกว่าถ้าคุณจะมาตัดฉากด้วยเหตุผลแค่นี้ ไม่เข้าท่าแล้วก็เฮงซวยมากด้วยครับ ผมในฐานะคุณครูคนหนึ่ง ที่เห็นการเรียนการสอนมาทุกวิชานะครับวิชานาฏศิลป์ผมก็เห็นนะ ผมเองก็เคยเรียนตอนมัธยมตอนประถมก็เคยเรียนเหมือนกันเพราะนั้นแหละคือนี่คือสิ่งที่ มันเป็นข่าวที่เป็นกระแสในตอนนี้ และที่สำคัญ คุณอย่าทำให้เด็กเขามองคุณแย่ไปกว่าเดิมนะครับเพราะทุกวันนี้เด็กหลายคนก็มองเขาเรียกว่ามองการทำงานของรัฐบาลแย่อยู่แล้วนะครับ และยิ่งคือเรื่องเล็กน้อยแค่เนี้ย ผมใช้คำว่าเรื่องเล็กคือในสมัยนี้คือความเซนซิทีฟมันมีสูงมากนะครับเพราะนั้นแล้วคือก็ลองคิดให้ดีแล้วกันว่าที่คุณทำอยู่ตอนนี้ มันดีแล้วหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นอย่าตัดเลยครับให้เกมมันดำเนินของมันไปครับ เชื่อผมนะครับเกมก็คือเกมนะเกมมันไม่ใช่โลกของความเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าเกมมันมีด้านดีที่ควรนำเสนอก็ปล่อยเขานำเสนอไปเถอะครับ ถึงจะนำเสนอในแนวแบบน่ากลัวหน่อยมันก็ควรจะนำเสนอครับ ดีกว่าแบบไป ถ้าเกมมันไปเปลี่ยนแปลงท่ารำอันนั้นก็ว่าไปอย่างนะแต่นี่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงท่ารำคือมันมีความอ่อนช้อยสวยงามมีวัฒนธรรมที่แฝงอยู่ในนั้นด้วย นี่คือสิ่งที่เด็กควรเรียนรู้มากกว่าไหมดีกว่าที่คุณจะไปตัดฉากทิ้ง นะครับ โอเคครับถ้าใครชอบความเห็นผมก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ นะครับผมก็อาจจะเป็นช่องทางเล็กๆที่ช่วยในการที่จะ สื่อสารกับผู้ใหญ่ นะครับผมใช้คำว่าสื่อสารเล็กๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ไปนั่งในสภาอะไรเหมือนเขาหรอกนะครับแต่ว่า นี่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารออกไปนะครับ คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมลาก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม